สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คน เมื่อนี้ก็กลับมาพบกับช่องตาหนวดยายหน็อก Channel อีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอามาติดตามเบิ่งบ้านหลังนี้ครับ ตั้งแต่ที่แรกแต่มือปลูกตั้งแต่มือ ที่พังที่เพิงมันตามที่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งไปแล้วนะครับ ตอนนี้หลังจากหันมาแล้ว สร้างก็ได้เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งว่า หลังจากที่สร้างเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นเอาเครื่องเฟอร์นิเจอร์หรือว่าอัน ตู้อันใดแหน่มาไว้ในเรือนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปติดตามก่อนไปติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นแรงใจ ให้ผู้ละไลค์ผู้ละแชร์ในเด้อพี่น้องเอ้ย ช่องตาหนวดยายหน็อก Channel เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งภายในกันเนาะของเนาะ นี่แหละครับห้องน้ำข้างนอกเฮ็ดแล้วเรียบร้อยเบิดแล้ว ทาสีทาหยังก็แล้วเรียบร้อยแล้ว บ้านหลังนี้ใช้งบประมาณล้านต้นๆเด้อพี่น้อง ทั้งข้างคายังเรียบร้อยเบิดมา พี่น้องเบิ่งแล้วจะได้แน่นอนพี่น้อง เขาชน เป็นหน้าต่างนะครับที่ใส่ไม้ บันไดขึ้นนะครับไม่ทั้งเป็นขั้นแบบ ลาดเนินขึ้นไปนะครับ หน้าบ้านหน้าเบินเพิ่น หน้าบ้านมันก็จัดโต๊ะจัดหยังมาไว้แล้ว ไปปลูกกกไม้แล้วครับพี่น้อง ต้นฝรั่งกิมจูกับต้นดอก ในนอมันมาปลูกกัน บริเวณบ้านเพิ่นนะครับ นี่แหละครับ บริเวณหลังบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะ พาพี่น้องบ้านนี้สิพาไปเบิ่งภายในเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บันไดเพิ่นครับ มีไฟบ่แล้วขึ้นด้วย อืมสับเบเกอร์ลงเนาะพี่น้องเนาะ ไฟก็ยังบ่ได้ติดบาดนี้ ห้องรับแขกเพิ่นครับ แล้วพี่น้องเตียงนอนงามงามพี่น้อง โอ้ยโอโถง เฟอร์นิเจอร์มีเตียงนอนก็เซ็ตสวย สวยเด่นงามเป็นตางามบ้านหลังคาบ้านก็ทำสวยเนียบ หลอดไฟก็งามพี่น้องเอ้ยแต่งานงาม เดี๋ยวไปเบิ่งอีกห้องหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ เบิ่งห้องนอนอีกห้องหนึ่ง นี่ตู้พระเพิ่นครับ ห้องนอนห้องนี้มีแต่ตู้นะครับ ทั้งมีเตียงนอน นี่นะครับห้องนอนนี่ห้องนี้บ่ทันได้มีเตียงนอนอยู่ครับ เริ่มแล้วครับเด้อขอแรงอกแรงใจคนละไลค์คนละแชร์กดติดตามให้นำนะครับพี่น้อง โอ้บ้านสวยบ้านงามมีใจก็มีแต่ของงามๆเนาะพี่น้องเนาะ บนครัวเพิ่นพี่น้อง ทางครัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ท่านได้ทำความสะอาดดีพี่น้อง สุขภัณฑ์เพิ่น มีเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นั่นแค่ที่ขึ้นมาอยู่เท่านั้น คงอีกอยู่หลายเดือนอยู่ครับพี่น้องประมาณอีก สามสี่ เดือนนะครับเพิ่นก็สิได้ ขึ้นมาอยู่บ้านมา ทำบุญบ่แม่นขึ้นมาอยู่บ้านหรอกครับมา ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็อีกประมาณสี่ สามสี่ เดือนนี่แหละครับพี่น้อง ก็สิอยู่ประมาณหลังสงกรานต์แล้วเพิ่นก็สิขึ้นมาเฮ็ดบุญ ขึ้นบ้านใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ตาหนวดขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้าชมเขา ที่กดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจตาหนวดยายหน็อก ขอขอบคุณหลายๆท่านโชคดีมีเงินมีทองนะครับพี่น้องปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย มีความสุขความเจริญทุกท่าน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ